สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง The FLUKE Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกับมูมู part สองนะครับ วันนี้เราจะมาถามว่ามูมูมีแฟนชื่อว่าอะไรนะครับอ๋อนะครับแต่แต่วันนี้เราจะเก็บไว้กลางคลิปนะครับวันนี้เราจะถามว่า เอิ่ม มู มูมู มูมูเชี่ย เอ้าหมูเชี่ยเอ้ามันด่าตัวเองอ่ะ มันด่าตัวเองทำไมวะเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ไหนจะตอบยังไง คุยไม่ตอบอีก ควร คุณหมายถึงคุยใช่ไหมเออเขียนผิดนี่หว่า ใช่ <laughs> เหรอ เหรอทำไมสัตว์ หรือทำไมสัตว์ เชี่ยแม่งไม่เลยมันจะตอบมาสักทีละมันจะได้เวลาด่ามันละพ่อง ตาย ยัง สัตว์ พ่องตายยังสัตว์ มัน แม่ง ตาย ยัง แม่งตายยัง กูถามคำถามวนตีนเลยเว้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อาเบะกูชอบอาเบะ เฮ้ยให้ตายสิมันมันบอกแบบนี้เฉยเลยอะ อาเบะเหรอ นะครับตอนนี้เราก็ถึงคลิปกลางแล้วนะครับ อันนี้ผมเลยว่าจะมาถามนะครับเอาลืมดูเลยกะหรี่พวงเพชร <laughs> อ่าแต่นะครับ คราวนี้เราจะมาถามนะว่ามูมูแฟนชื่ออะไรมูมู แฟน ชื่อเอ้าผิดอีกอะชื่อ อะไรมูมูแฟนชื่ออะไร ไหนดิมันจะตอบว่าจังไหน เออเราต้องตัดต่อนะ ตัดต่อมั่ง ตัดต่อดิ เนื่องจากว่าเมื่อกี้มูมูไม่ตอบนะครับเพื่อเรา อะไรเนี่ยยังกูยังไม่ได้ถามเฮียอะไรเลย งั้นก็ถามว่า แฟน มี ยัง แฟนมียัง ไหนมันมูมูมันจะตอบจังใส เอาจริงๆนะ โอ้ยแม่งไหนจะกูด่ามันอีกแล้วกันสัตว์ สัตว์ มึง คือ ตัว อ้าวผิด ตัว อะไร มึงคือตัวอะไร มึง เป็น หมา ใช่ ไหม มึงเป็นหมาใช่ไหม นอกจากว่ามูไม่ตอบเฮียเลยนะครับงั้นพวกเราก็จบคลิปเลยนะครับบ๊ายบาย